สวัสดีพวกเราทุกคนนะ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาสื่อสารกับพวกเราอีกนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะมีนาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ได้เริ่มกระบวนการในการ ดำเนินการเพื่อจะดูแลโรงไฟฟ้าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะ ผมได้ดำเนินการ จัดทำบันทึกนะเรียนรองผู้ว่าการนะรวทไป นะโดยกำหนดให้ มีพนักงานเดินเครื่องนะ นักวิทยาศาสตร์นะและก็พนักงานบำรุงรักษาเนี่ย เข้าไปกักตัวปฏิบัติงานภายในโรงไฟฟ้านะ นะหรือเรียกว่า Stay at work นะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะ พวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ กินนอนและทำงานในโรงไฟฟ้านะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โรงไฟฟ้าเราได้มีการสตาร์ทอัพขึ้นมานะสองรอบด้วยกันนะทั้งสองบล็อกนะ เพื่อมารองรับ นะโหลดที่มี นะมากขึ้นในระบบนะ โรงไฟฟ้าของเราเนี่ยมีจุดแข็งก็คือว่าสามารถสตาร์ทอัพได้ภายในเวลา ห้า ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยได้สิทธิ์อันนั้นนะในการที่จะช่วยระบบนะ สถานการณ์โควิดเนี่ย ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะจะเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยจะน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือตัวเดียวนะ จนกระทั่ง นะ เมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานะ ผมได้เรียนปรึกษากับทาง ซี โอ โอ อาร์ พี ซี แอล นะ พี่จรัสแต่บรรพกุลเนี่ยนะ ว่าเห็นสมควรและว่าพวกเราเนี่ย จะต้องลด นะผ่อนคลายนะ มาตรการในการดูแลโรงไฟฟ้า โดยได้ นะ ยกเลิกการกักตัวนะเพื่อเข้าปฏิบัติงานเนี่ย ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสาม เนี่ย ผมในฐานะผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณนะพวกเราทุกคน ที่เสียสละ <coughs> ความสุขนะ เข้ามานะกักตัวในโรงไฟฟ้านะ ทุกรอบที่ผ่านมาเนี่ย ผมและผู้บริหารเนี่ย ก็ จะมารับพวกท่านออกจากกะ แล้วก็มาส่งพวกท่าน นะออกจากกะนะ บรรยากาศเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวก็เชิญรับชมได้ขอบคุณครับ
ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะผู้บริหารได้มีความเห็นร่วมกันว่า ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดีขึ้นณปัจจุบันนั้น สมควรให้มีการผ่อนคลายมาตรการในการดูแลโรงไฟฟ้า จึงได้มีประกาศยกเลิกการกักตัวเพื่อเข้าปฏิบัติงาน
ยกเลิกการกักตัวนะเพื่อเข้าปฏิบัติงานเนี่ย ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสาม เนี่ย
คณะผู้บริหารทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดีและรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ แล้วเราจะร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน